สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ผลนอยมัดรวมเมื่อวานนะครับผม เข้าตัวเจาะทั้งสามนอยเลยนะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เลขเด่นวันนี้นะครับผม หนึ่ง และแปดนะครับ ฟันหนึ่งนะครับ หนึ่งแปด หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด แปดสอง แปดสี่ แปดเจ็ด หนึ่งแปดสอง หนึ่งแปดสี่ และหนึ่งแปดเจ็ดนะครับผม สำหรับเลขเด่นนะน้อยชุดแยกนะครับ เมื่อวานก็เข้า เลขเด่นรอบปกติได้ วี ไอ พี นะครับเมื่อวาน เข้าสองนอยนะครับ ส่วนน้อยพิเศษหลุดนะครับ เลขเด่นน้อยพิเศษวันนี้นะครับ เจ็ดและหนึ่งนะครับ รอบปกติ ห้าและแปดนะครับผม และรอบ วี ไอ พี นะครับ เก้าและสองนะครับผม ก็ลองเอาไปพิจารณานะครับกับ อ่าตัวเจาะนอยมัดรวมนะครับ แนวทางมาเลยนะครับผม เลขเด่นนะครับ ศูนย์และสองนะครับผม ฟันศูนย์นะครับ ศูนย์สอง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด สองหนึ่ง สองหก สองเจ็ดนะครับ ศูนย์สองหนึ่ง ศูนย์สองหก และศูนย์สองเจ็ดนะครับผม จะจบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ และกดติดตามนะครับ เพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับ สวัสดีครับ